เมื่อหมา K9 ถูกปลดประจำการ และจะถูกส่งตัวไปการุณยฆาต โดยมีเพื่อนร่วมทางเป็นอดีตทหารตกงาน ซึ่งมาพร้อมกับบาดแผลทางใจทำให้ในช่วงเวลาอันน้อยนิดหมาทหารที่ถูกกำหนดวันตาย และอดีตหน่วยรบตกงาน ได้เยียวยาบาดแผลใจซึ่งกันและกัน และนั่นคือบททดสอบสุดท้าย ว่าเขาจะปล่อยหมาตัวนี้ไป เพื่อไปเจออนาคตที่สดใสของตนหรือไม่ สวัสดีครับผมดูกันนะ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Dog เพื่อนกันพันห้าว ปี 2022 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น ในเช้าวันธรรมดาของแจ็คสัน ซึ่งกำลังทำงานในร้านสะดวกซื้อ ทว่าเขาก็มีปัญหาเล็กน้อย เรื่องการรับออเดอร์ลูกค้า ก่อนจะไปเก็บขยะที่หลังร้าน เป็นในช่วงเวลาเดียวกันกับที่แจ็คสันโทรหาหน่วยจัดหางานรักษาความปลอดภัย อีกฝ่ายก็บอกว่าคุณก็รู้ดีว่าทางเราไม่รับทหารที่มีประวัติบาดเจ็บหนักเข้าทำงาน แจ็คสันจึงเถียงกลับว่าผมมีใบรับรองแพทย์ แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าเราต้องให้ทางต้นสังกัดของคุณเซ็นใบรับรองให้ด้วย ก่อนจะวางสายไป แจ็คสันกลับมาทบทวนที่บ้าน ตัวเขาเองรู้ดีว่าผู้กองสังกัดที่เขาเคยประจำอยู่นั้น คงไม่เซ็นให้แน่ๆ จนกระทั่งสายโทรศัพท์หนึ่งเข้ามา ปลายสายคือผู้กองที่โทรมาแจ้งข่าวร้าย ถึงเพื่อนร่วมรบอย่างไลรี่นั้นเสียชีวิต จึงได้ชวนแจ็คสันไปร่วมงานไว้อาลัยในคืนพรุ่งนี้ ภายในงานเต็มไปด้วยผู้คนในเครื่องแบบมากมาย มีเพียงแค่แจ็คสันคนเดียวที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบในงานไว้อาลัย ความจริงแล้วชีวิตของเขาไม่ค่อยดีนัก หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในสงครามมา เขาไม่มีงานที่มั่นคง และเงินก็เหลือเพียงน้อยนิด จะอย่างไรก็ตามสำหรับแจ็คสันแล้ว ไรรี่เป็นเพื่อนร่วมรบที่มีเกียรติ และทั้งสองก็สนิทกันมากๆ ถึงแม้จะไม่ได้เจอกันหลายปี แต่ความทรงจำในสนามรบนั้นยังคงตราตรึงไม่ลืมเลือน ในคืนนั้นที่ผู้คนแยกย้าย แจ็คสันได้ขอร้องกับผู้กองให้ช่วยเซ็นใบรับรองให้กับเขา และอ้างว่าตนมีใบรับรองแพทย์แล้ว ผู้กองเองก็รู้ดีว่าใบรับรองแพทย์นั้นถูกซื้อมาอย่างผิดกฎหมาย เพราะความจริงก็คืออาการ PTSD หรือความผิดปกติหลังจากผ่านเหตุการณ์รุนแรงในสงคราม ที่แจ็คสันกำลังเป็นอยู่นี้ มักจะแก้ไม่หาย และมันจะกำเริบทุกครั้งที่มีเสียงดังหรือเครียด ถึงแม้แจ็คสันจะค้านว่าเขาไม่เคยมีอาการแบบนั้นมาก่อน และขอร้องอย่างสุดใจ เนื่องจากว่าตนอยากจะได้งานนี้ แต่ผู้กองก็รู้ว่าแจ็คสันนั้นโกหก จึงขี่รถจากไปในไม่ช้า รุ่งเช้าวันต่อมา ผู้กองมาหาแจ็คสันที่เมาแอ เพื่อมาบอกให้ไปเจอเขาที่กรมในอีก 30 นาที นั่นเปรียบเสมือนแสงแห่งความหวังของแจ็คสัน และเขาจะไม่พลาดโอกาสนี้ หลังจากที่แต่งเนื้อแต่งตัวก็เดินทางไปยังกรมทหารทันที ซึ่งก็ได้เจอกับทหารเฝ้ายามที่ไม่ยอมให้เขาผ่านเข้าไป เนื่องจากบัตรนั้นหมดอายุนั่นเอง ถึงแม้แจ็คสันจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย ฉันใช้บัตรนี้เข้าออกมาหลายรอบแล้ว แต่อีกฝ่ายต้องทำตามหน้าที่ และขอให้แจ็คสันลงจากรถ โชคดีที่ผู้กองปรากฏตัว และช่วยพูดให้แจ็คสันว่า เขาคืออดีตหน่วยรบเรนเจอร์ ซึ่งเป็นหน่วยรบที่ช่วยชาติไว้ อีกฝ่ายตะลึงเล็กน้อย และอนุญาตให้แจ็คสันผ่านเข้าไป แจ็คสันกล่าวขอบคุณก่อนจะฝากนิ้วกลางไว้ที่ประตูทางเข้า ในระหว่างทางเดิน แจ็คสันก็บอกกับผู้กองว่า ตัวเขาฟิตร่างกายมาตลอด 2 ปี แรงดีไม่มีตกแน่นอน ผู้กองก็เป็นปลื้ม ก่อนจะพาเขามาที่ตู้เก็บของของไรรี่ เป็นในตอนนั้นเองที่แจ็คสันหยิบสมุดโน้ตมาดู มันบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับหมาตัวหนึ่ง มันคือหมา K9 ที่มีชื่อว่าลูลู ซึ่งร่วมออกรบในทุกครั้ง แจ็คสันเองก็รู้จักมันดี มันคือหมาที่แกร่ง และถูกฝึกมาให้เป็นหมานักฆ่า เขาเลยถามกับผู้กองด้วยความอยากรู้ว่า แล้วหมาตัวนี้จะเอายังไง ผู้กองตอบกลับว่างานศพของไรรี่จะถูกจัดขึ้นที่รัฐมินนิโซตาภายในอีก 5 วัน และหมาตัวนี้เป็นแขกกิตติมศักดิ์ญาติของไรรี่ต้องการให้มันมาร่วมงานด้วย แจ็คสันจึงตอบกลับว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก ถ้าหมาตัวนั้นไม่กัดใครซะก่อน ผู้กองจึงตอบกลับไปว่านั่นแหละหน้าที่ของนายทำเอาแจ็คสันเป็นงง ผู้กองจึงพาเขามาที่ศูนย์ฝึกหมา พลางอธิบายไปว่าทางครอบครัวของไรรี่อยากให้หมาฮีโร่ไปร่วมงาน แจ็คสันจึงถามกลับว่าทำไมไม่บินเครื่องไป และทำไมต้องเป็นผม ผู้กองจึงสวนกลับไปทันทีว่ามันไม่บิน มันขึ้นเครื่องบินไม่ได้ และมันไม่เอาใครเลย ความจริงแล้วมันทำทหารบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว3นาย สิ่งที่แจ็คสันต้องทำคือพาหมาตัวนี้ขี่รถข้ามรัฐเป็นระยะทางกว่า 1,200 ไมล์เพื่อให้มันไปร่วมงานศพ และทำให้มันไม่ไปกัดใครในงาน โดยผู้กองนั้นยื่นข้อเสนอว่า ถ้าเกิดนายทำเรื่องนี้สำเร็จ ฉันจะเซ็นใบรับรองให้ และพอเสร็จงานศพแล้ว เอาหมาตัวนี้ไปส่งที่ค่ายไวท์แซน แจ็คสันพอได้ยินชื่อ ก็รู้ได้ทันทีเลยว่า คนในค่ายตั้งใจจะฉีดยาฆ่ามัน ผู้กองจึงตอบกลับว่าไม่มีใครจะรับมันไปเลี้ยง ถึงแม้ฉันจะไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ แต่พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้ แจ็คสันยอมรับข้อเสนอ ก่อนจะไปเจอลูลูที่อยู่ในกรง มันดูเชื่องและไม่ดุร้าย จะอย่างไรก็ตาม แจ็คสันรู้จักมันในสนามรบดี พวกเขาเปรียบเสมือนเพื่อนร่วมรบกัน เขาเดินเข้าไปหาลูลูช้าๆ และถามว่าจำฉันได้ไหม พร้อมลูบไปที่แผงอก และไล่ระดับมือไปถึงหู นั่นทำให้ลูลูโจมตีเขาทันที ผู้กองและทหารอีกนายก็หัวเราะ ก่อนจะบอกแจ็คสันไปว่าลูลูไม่ชอบให้ใครไปแตะหูมัน จะอย่างไรก็ดี แจ็คสันนำลูลูขึ้นหลังรถ และร่วมออกเดินทางไปกับมัน อีกทั้งผู้กองยังให้บันทึกของลูลูไว้ ก่อนที่การเดินทางจะเริ่มขึ้น ในระหว่างทางที่เงียบสงบ มีเพียงแค่ทหาร และหมาตัวหนึ่งในรถ แจ็คสันโทรหาหน่วยงานรักษาความปลอดภัย และบอกว่าภายในวันจันทร์ หัวหน้าของเขาจะเซ็นรับรองให้ และยินดีที่ได้ร่วมงานด้วย ก่อนที่เขาจะกดวางสายไป เป็นในตอนเดียวกันกับที่เจ้าลูลูส่งเสียงดัง และพยายามออกมาจากกรง มันดูไม่สบายใจมากนัก ที่มีตะกร้อครอบปากมันอยู่ แจ็คสันจึงจอดรถและถอดตะกร้อออกให้ ในทีแรกมันดูสงบ แต่มันก็ยังอยากออกจากกรง แจ็คสันขังมันไว้ ก่อนจะเข้าไปยังศูนย์ฝึกยิง ในฉากนี้เราจะได้รู้ว่าฝีมือการยิงของเขาตกไปมาก และอาการที่ติดตัวมันก็กำเริบจริงๆ แจ็คสันรู้ตัวเองดี และในทุกครั้งที่มันกำเริบ เขาจะต้องกินยา จะอย่างไรก็ตาม ไม่มีใครรู้ดีไปมากกว่าเขา ว่าการรักความเป็นทหารและไม่ได้เป็นอีกต่อไปนั้นมันรู้สึกยังไงแจ็คสันจึงย้ำเตือนกับตัวเองว่าถ้าเขาทำภารกิจนี้สำเร็จตนจะได้กลับไปทำงานที่ตัวเองรักแต่พอกลับไปที่รถก็พบว่าลูลูที่ขังไว้มันแหกกรงออกมาแล้วและกัดเบาะรถของเขาซะเละทำเอาแจ็คสันอารมณ์เสียมากๆเพราะตัวเขาเองไม่มีเงินที่จะไปซ่อมเบาะด้วยซ้ำถึงแม้จะพยายามห้ามและบอกให้ลูลูหยุดอาละวาดแต่มันก็เป็นหมาที่บ้าพลังและไม่ยอมหยุดง่ายๆทำให้แจ็คสันไม่มีทางเลือกเลยได้ยัดยาแก้แพ้เข้าไปในไส้กรอกเพื่อให้เจ้าลูลูกินซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาดระหว่างทางหลังจากนั้นลูลูสลบกลายเป็นหมาหงอยไปเลยทำเอาแจ็คสันหัวเราะและพูดเยาะเย้ยมันตลอดทางในคืนนั้นพวกเขาเข้ามาในพอร์ตแลนด์และแจ็คสันหวังว่าเขาจะได้แอมสาวสักคนในคืนนี้พี่แกจึงได้เดินเข้าไปในร้านเหล้าเพื่อพูดคุยกับเหล่าสาวๆหลายคนทว่าพวกเธอต่างหนีแจ็คสันกันไปหมดโดยให้เหตุผลเดียวกันว่าแจ็คสันเป็นคนหลงตัวเองซึ่งนั่นก็เป็นความจริงเพราะในระหว่างที่พวกเขาคุยกันแจ็คสันเอาแต่พูดเรื่องของตัวเองไม่หยุดและนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่เขาไม่มีแฟนมาตลอดหลายปีทำให้ในคืนนั้นแจ็คสันกลับมาหาลูลูเพราะภายในเมืองพอร์ตแลนด์น่าจะมีผู้หญิงตัวเดียวซึ่งก็คือลูลูที่จะยอมคุยกับเขาแจ็คสันให้อาหารมันด้วยมือแต่มันก็ไม่ยอมกินแสดงให้เห็นว่าลูลูยังไม่ไว้ใจแจ็คสันมากพอแจ็คสันเองก็ไม่ง้อและในระหว่างที่เขากำลังเก็บข้าวเก็บของอยู่นั้นก็มีสาวสองคนเดินเข้ามาพวกเธอเลี้ยงหมาเหมือนกันและชมว่าหมาของแจ็คสันนั้นเป็นหมาที่สวยมากๆทำให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มพูดคุยกันและไปดื่มกันที่บ้านของพวกเธอซึ่งแจ็คสันก็บอกว่าตัวเองนั้นมีความทุกข์อยู่แม่สาวทั้งสองจึงบอกว่าเราช่วยคุณได้ก่อนที่พวกเธอจะเริ่มทำอะไรบางอย่างและใกล้ชิดกับแจ็คสันมากขึ้นเป็นในตอนเดียวกันกับที่ลูลูเห่าไม่หยุดจนมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาและคิดว่าลูลูอาจจะถูกขังไว้ในรถอย่างทารุณจึงเริ่มส่งเสียงโวยวายและพยายามจะเปิดประตูให้กับลูลูทางฝั่งแจ็คสันเองพี่แกก็เริ่มถอดเสื้อของตนแล้วแม่สาวทั้งสองก็เริ่มใกล้ชิดมากขึ้นโดยที่แจ็คสันเข้าใจว่าเขาจะได้ขึ้นสวรรค์ในคืนนี้ถึงแม้ว่าความจริงแล้วสาวๆทั้งสองจะเป็นฮิปสเตอร์ที่จะพยายามเยียวยาจิตใจของเขาโดยวิธีแปลกๆตามคนพอร์ตแลนด์ของพวกเธอแต่ด้วยเสียงที่ดังของลูลูทำให้แจ็คสันเดินมาดูจึงได้พบกับชายคนหนึ่งที่ได้ใช้หินทุบกระจกรถของเขาเมื่อลูลูออกมาได้ก็กัดชายคนนั้นทันทีโชคดีที่แจ็คสันเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแต่เขาก็พลาดโอกาสขึ้นสวรรค์ในคืนนั้นไปรุ่งเช้าวันต่อมาแจ็คสันต้องทำแผลที่แขนเพราะเขาถูกลูลูกัดเมื่อคืนจะอย่างไรก็ดีการเดินทางในวันที่2นั้นเริ่มต้นขึ้นและสิ่งที่แจ็คสันไม่เข้าใจคือมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับลูลูเขายังคงจำได้ว่าเมื่อ 3-4 ปีก่อนลูลูเป็นหมาที่น่ารักมากถ้าไม่ใช่ตอนอยู่ในสนามรบและในฉากนี้เราจะได้รู้ว่าอาการผิดปกติทางสมองของแจ็คสันนั้นจะเป็นไปตลอดชีวิตนั่นก็เพราะว่าเขาพูดคุยกับลูลูตลอดทางแต่แล้วลูลูในตอนนั้นก็พยายามจะลงจากรถเหมือนมันเจออะไรบางอย่างและแล้วในท้ายที่สุดมันก็วิ่งลงจากรถไป แจ็คสันรีบจอดรถทันที และวิ่งตามมันไปด้วยความเร็ว เพราะถ้าเกิดเขาทำลูลูหาย นอกจากเขาจะไม่ได้งานแล้ว ยังถูกผู้กองตราหน้า และมันจะเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ แจ็คสันตามเข้ามาถึงโรงนาแห่งหนึ่ง และรู้ว่าโรงนานี้ปลูกกัญชาไว้เต็มสวน นั่นทำให้เขาไม่แปลกใจว่าทำไมลูลูถึงมาที่นี่ ตามสัญชาตญาณของหมาเคนายมันจะได้กลิ่นกัญชาแรงเป็นพิเศษ ในตอนที่เขากำลังตามหาลูลูอยู่นั้น ก็มียาสลบยิงเข้ามาที่หลัง ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในคอกหมูที่ถูกมัดตัวไว้ ชายอ้วนคนหนึ่งปรากฏตัวด้านหลัง และบอกกับแจ็คสันว่าฉันฆ่าหมาของนายไปแล้ว ก่อนจะเดินออกไป แจ็คสันในตอนนั้นก็ใช้ทักษะทหารของตน ดิ้นรนจนปลดเชือกออกมาได้ ก่อนจะถือขวานบุกเข้าไปในบ้าน และพบว่านั่นเป็นเรื่องโกหก ลูลูยังคงอยู่ดี และผู้ชายเจ้าของบ้านเข้าใจผิด คิดว่าแจ็คสันเป็นโจรปล้นกัญชา จะอย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาทั้งหมดทำความเข้าใจกันแล้ว ก็ไม่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น อีกทั้งลูลูในตอนนั้นยังดูเชื่องมากๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าภรรยาของเจ้าของบ้าน เธอกล่าวขอโทษแทนสามีของเธอ เพราะมักจะมีบ่อยครั้งที่สามีเกิดอาการหลอนจากการเสพกัญชามากเกินไป ซึ่งเธอก็สังเกตเห็นว่าลูลูนั้นบาดเจ็บที่เท้า น่าจะเกิดจากเศษกระจกเมื่อคืนทำให้เธอจะรักษาให้ ในระหว่างที่แจ็คสันกับเจ้าของบ้านไปนั่งชิลพูดคุยกัน ถึงเรื่องของแจ็คสันในสนามรบ และเรื่องผลงานของหมาตัวนี้ ไม่นานลูลูก็วิ่งสวนมา ก่อนที่ภรรยาเจ้าของบ้านจะมาบอกว่า ฉันล้างแผลและห้ามเลือดไว้แล้ว น้องมีแรงเยอะมากๆ และถ้าหากคุณสนใจ ฉันสามารถสื่อจิตกับหมาได้ทำเอาแจ็คสันงงสุดๆว่านั่นหมายความว่าอย่างไง สามีที่เป็นชาวไร่ก็บอกว่า เธอสื่อจิตได้จริงๆ ก่อนที่เธอจะเริ่มทำลูลูนอนนิ่งอย่างสงบ และเธอก็เริ่มสื่อจิตกับมัน โดยที่ก็ได้บอกกับแจ็คสันว่าลูลูอยากจะนอนเตียงนุ่มๆ และในฉากนี้เราจะได้รู้อีกว่าลูลูเคยเล่นกับเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อเหมือนกับเด็กผู้ชายทำเอาแจ็คสันตกใจ เพราะเด็กคนนั้นคือลูกสาวของเขาที่มีชื่อว่าแซม จะอย่างไรก็ตามแจ็คสันกับลูลูต้องเริ่มออกเดินทางต่อ และในระหว่างทางแจ็คสันก็ทุ่มเทสุดตัว เพื่อฝึกให้ลูลูเชื่อง ในรุ่งเช้าวันต่อมา แจ็คสันเริ่มสนิทสนมกับลูลู เขาจึงถามกับเธอว่าแกเหลือเวลาบนโลกเพียงแค่ 3 วัน อยากจะทำอะไรก็บอกมาเลย อย่างที่เห็นว่าแจ็คสันพูดคุยกับหมาตลอดเวลา จะอย่างไรก็ตาม เขารู้ดีว่าลูลูต้องการจะนอนเตียงนุ่มๆ และเขามีอีกหนึ่งวิธีที่จะเข้าไปในโรงแรมหรูได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่มันต้องเล่นใหญ่หน่อย และหวังว่าลูลูจะให้ความร่วมมือ โดยที่พี่แกนั้นขี่รถเข้าไปในเมือง พร้อมติดตั้งชุดเกราะให้กับลูลูและข้อปาก ในขณะที่เขาปลอมตัวเป็นคนตาบอด และเดินเข้าไปในโรงแรมหรู พนักงานที่เห็นว่าชายตรงหน้าคืออดีตทหารที่รับใช้ชาติ และหมาของเขาที่เป็นฮีโร่ต้องการห้องพักในโรงแรมนี้ เธอจึงจัดหาให้อย่างรวดเร็ว และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นั่นก็เพื่อตอบแทนนายทหารและหมาของเขาที่รับใช้ชาติอย่างสุดตัว แจ็คสันดีใจมากๆ และบอกกับลูลูว่าฉันเคยเห็นรุ่นพี่ทหารใช้วิธีนี้ และมันได้ผลจริงๆ ในตอนนี้เขามาอยู่ในห้องหรูกับลูลูอย่างสมใจอยาก พวกเขาอาบน้ำด้วยกัน และได้รับอาหารสุดหรู เป็นในตอนเดียวกันกับที่ลูลูได้นอนเตียงสุดนุ่มและในคืนนั้นแจ็คสันต้องการออกไปข้างนอกเพื่อไปหาสาวๆตามเคยโดยจะปล่อยลูลูให้อยู่ในห้องตามลำพังทว่าลูลูต้องการจะไปด้วยและมันก็เป็นหมาขี้ตื้อถึงแม้ว่าแจ็คสันจะปิดประตูหนีมันก็ทำอะไรบางอย่างจนส่งเสียงดังทำให้ในท้ายที่สุดแล้วแจ็คสันต้องเอามันไปด้วยอยู่ดีในระหว่างที่แจ็คสันกำลังนัดแนะกับสาวพนักงานลูลูก็วิ่งหนีไปแจ็คสันจึงวิ่งตามอย่างสุดชีวิตโดยที่น่าจะลืมไปเลยว่าตัวเองนั้นเป็นคนตาบอดจะอย่างไรก็ตามลูลูวิ่งไปกัดชายคนหนึ่งที่เป็นชาวมุสลิมโชคร้ายที่เขาแต่งตัวเหมือนกับชาวอิหร่านที่ลูลูเคยเห็นในสงครามและโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บมากเพราะแจ็คสันเข้ามาห้ามเหตุการณ์ไว้ได้ทันจะอย่างไรก็ตามในฉากนี้เราจะได้รู้ว่าลูลูเองก็มีอาการแบบเดียวกับแจ็คสันนั่นคือ PTSD หรือภาวะทางจิตที่เกิดจากหลังสงครามนั่นเองและด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ลูลูต้องถูกนำตัวไปฝากขังรวมถึงแจ็คสันเองก็ด้วยและสิ่งที่แย่ก็คือนี่เป็นคืนวันศุกร์และกว่าที่ผู้พิพากษาจะมาคือเช้าวันจันทร์ซึ่งนั่นจะทำให้แจ็คสันไปส่งหมาไม่ทันงานศพนั่นเองในรุ่งเช้าวันต่อมาที่คนร้ายมาชี้ตัวแจ็คสันก็ขอร้องและบอกความจริงว่าหมาตัวนี้ถูกฝึกมาแบบนี้เขายอมรับผิดทุกข้อกล่าวหาถึงเรื่องที่ปลอมตัวเป็นคนตาบอดด้วยเพียงแต่อยากให้หน่วยงานช่วยปล่อยตัวเขาไปก่อนเพราะมีภารกิจต้องทำพอเขาบอกว่าภารกิจคืออะไรทุกคนก็ยอมรับตามนั้นแจ็คสันกล่าวขอบคุณในตอนที่แจ็คสันมารับตัวลูลูมันทำให้เขาได้รู้ว่าลูลูนั้นเห่าตลอดเวลาในตอนที่ไม่ได้อยู่กับแจ็คสันไม่นานการเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งพวกเขาสนิทกันมากกว่าเดิมหลายเท่าและในวันเสาร์นี้เองแจ็คสันก็ได้รู้ว่าลูลูนั้นมีพี่ชายด้วยโชคดีที่แจ็คสันมีครอบครัวอยู่ในเมืองเดียวกันเขาเลยจะพาลูลูไปเยี่ยมพี่ชายสักหน่อยรวมถึงตัวเขาก็จะไปเยี่ยมครอบครัวด้วยพอทั้งสองมาถึงที่เมืองแจ็คสันก็ไปหาครอบครัวของตนซึ่งนั่นคืออดีตภรรยาและลูกสาวของเขาที่มีชื่อว่าแซมโดยเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้ทั้งสองเลิกรากันและอดีตภรรยาคนนี้ยังคงยอมรับในตัวแจ็คสันไม่ได้เขาถูกปฏิเสธในการเข้าไปเยี่ยมลูกนั่นทำให้เขาต้องกลับมาที่รถหาลูลูเพื่อขี่รถไปหาเพื่อนเก่าซึ่งเคยเป็นอดีตทหารร่วมรบที่ดูแลหมาที่เป็นพี่ชายของลูลูอยู่ไม่นานทั้งสองฝ่ายก็เจอกันหมาพี่น้องสองตัวก็ดูดีใจมากๆพวกเขาจึงเล่นกันนิดหน่อยระหว่างนั้นเองเพื่อนของแจ็คสันก็บอกถึงวิธีที่จะฝึกหมา K9 ให้เชื่องโดยที่เขานั้นบอกว่าตนพยายามอยู่6 เดือนในการฝึกหมาตัวนี้แต่พอฝึกมันได้มันก็กลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับฉันเลยฉันไว้วางใจลูกของฉันให้มันดูแลหลังจากที่พูดคุยกันได้สักพักแจ็คสันก็จะออกเดินทางต่อแล้วแต่ก็พบว่ารถของตัวเองถูกปล้นและถูกนำของมีค่าไปทั้งหมดเพื่อนของเขาจึงสั่งให้ลูลูดมกลิ่นที่ติดอยู่ในรถและหมาทั้งสองก็เริ่มนำทางไป ตามที่พวกมันถูกฝึกมา ซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นไปได้ดี พวกมันพามาถึงปลายทาง ซึ่งของที่ถูกขโมยมาอยู่ครบ ในระหว่างทางเดินกลับนั่นเอง แจ็คสันก็บอกว่าเขาจะกลับเข้าไปประจำการต่อ แต่ต้องรับมือกับอาการทางจิตให้ได้ เพื่อนของเขาจึงตอบกลับว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นทหารไปตลอดชีวิต แจ็คสันไม่เข้าใจว่าเพื่อนจะสื่ออะไร เพื่อนคนนั้นจึงตอบกลับว่าทหารอย่างพวกเราถูกฝึกมาให้แบกโลกไว้ทั้งใบ และสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ การไปเคาะประตูบ้านเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน ก่อนที่เพื่อนคนนั้นจะกลับไปหาครอบครัวที่อบอุ่น แตกต่างจากแจ็คสันอย่างสิ้นเชิง ในคืนนั้นแจ็คสันก็เดินทางไปพร้อมกับลูลู โดยมีสายฝนระหว่างทาง และสิ่งที่เขาไม่คาดคิด คือรถต้องมาพังทำให้ทั้งสองต้องวิ่งเข้าไปหลบในโรงนาแห่งหนึ่ง เป็นในตอนนั้นเองที่ลูลูตกใจกับเสียงฟ้าร้อง และอาละวาดไปทั่ว แจ็คสันเองก็โกรธมากๆ และเผลอดุด่ามัน โดยที่เขาก็ไม่ทันคิดเลยว่าลูลูเองก็มีอาการแบบเดียวกันกับเขา พอทุกอย่างสงบลง แจ็คสันก็มานั่งกับลูลูเพื่อมาพูดคุยและขอโทษกับเหตุการณ์เมื่อกี้ พร้อมป้อนอาหารให้กับมัน ในครั้งนี้ลูลูยอมกินอาหารที่มือของแจ็คสัน ซึ่งนั่นก็แปลว่ามันไว้ใจแจ็คสันแล้วทำเอาเขาแปลกใจไม่น้อย แต่ก็ดีใจอย่างสุดซึ้ง ก่อนจะเริ่มอ่านจดหมายที่ไรรี่อดีตเจ้าของของลูลูเขียนจดหมายให้กับหมาของตน ในนั้นมันเขียนไว้ว่า ฉันไม่เคยเป็นผู้ดูแลแก แกต่างหากที่เป็นผู้ดูแลฉัน พอรุ่งเช้ามาถึง พวกเขาต้องเริ่มออกเดินทางกันต่อ ถึงแม้รถจะพัง และไม่มีทางที่จะไปถึงทันเวลา ถ้าเกิดเดินเท้าไป แต่สิ่งที่แจ็คสันและลูลูถูกฝึกมาเหมือนกัน คือไม่มีวันยอมแพ้ พวกเขาเดินไปตามทาง บนถนนที่มีอากาศร้อน และโบกรถทุกคันที่ขี่ผ่าน จนกระทั่งมีรถคันหนึ่งมารับพวกเขา ถึงแม้ระยะทางจะอยู่อีกไม่ไกล แต่เจ้าลูลูมันก็เหนื่อยแล้ว แจ็คสันจึงแบกมันขึ้นหลัง เพื่อพามันเดินไปที่งานศพ ซึ่งโชคดีที่พวกเขามาทันเวลา บททดสอบสุดท้าย คือเมื่อทหารที่มาไว้อาลัยยิงปืน ลูลูต้องไม่ตกใจ และไม่ไปกัดใครในงาน มันคือหน้าที่ของแจ็คสัน เขาสวมเกราะให้ลูลูเพื่อให้มันดูดีที่สุดภายในงานนี้ ลูลูเข้าไปนอนข้างเจ้านายเก่ามันอีกครั้ง ก่อนที่เสียงปืนไว้อาลัยจะดังขึ้น แจ็คสันพยายามทำให้ลูลูสงบ ทั้งที่ตัวเขาเองก็มีอาการไม่ต่างกัน แต่แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ และงานไว้อาลัยก็จบลงได้ด้วยดี ในท้ายที่สุดแล้วแจ็คสันก็ทำสำเร็จและเขาก็ได้งาน แต่สิ่งที่แปลกก็คือเขาดูไม่ดีใจเลย เขาเฝ้ามองหมาที่อยู่ข้างๆ ก่อนจะปลดปลอกคอให้กับมัน พร้อมบอกกับลูลูว่าแกเป็นอิสระแล้ว จะไปไหนก็ไป เขาพยายามไล่ลูลูเพื่อให้มันหนีจากชะตากรรมของตัวเอง แต่ลูลูก็ไม่ไป มันยังคงอยู่เคียงข้างแจ็คสัน ในคืนนั้นที่พวกเขานอนด้วยกัน แจ็คสันก็เป็นกังวลมากๆ ทั้งที่เพิ่งได้งานที่ตัวเองรักกลับมาแท้ๆ ในกลางดึกคืนนั้นเอง ที่เขามีอาการเครียดฉับพลัน และนอนชักเกร็งอยู่หลายนาที เป็นครั้งแรกที่เขาเกิดอาการแบบนี้ และโชคดีที่มันไม่ถึงชีวิต ไม่นานลูลูก็เดินเข้ามากอด เพื่อทำให้ตัวเขาสงบลง เช่นเดียวกันกับที่แจ็คสันทำให้มันสงบในงานศพนั่นเอง รุ่งเช้าวันต่อมา ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของลูลู แจ็คสันพามันมาที่ค่าย โดยที่มีคนรอรับไว้อยู่แล้ว ในระหว่างเตรียมตัว แจ็คสันก็บอกกับอีกฝ่ายว่า ตอนนี้ลูลูดีขึ้นมาก มันไม่สร้างปัญหาให้แน่ ลองพิจารณาใหม่ได้ไหม อีกฝ่ายก็ตอบกลับว่าคงไม่ได้ ผลตัดสินออกมาแล้ว ก่อนจะลากลูลูเข้าไปในค่าย เพื่อไปฉีดยาทำให้มันจากไปอย่างสงบ ในขณะที่แจ็คสันขี่รถออกไป เพื่อเผชิญหน้ากับอนาคตที่สดใสของตน เขาก็เหลือบเห็นในกระจกหลังว่าลูลูยังคงต้องการเขาอยู่ เขาเองก็รู้ตัวดี ว่าตนยังต้องการลูลู จึงตัดสินใจถอยรถกลับหลัง และอ้างว่าต้องใส่เสื้อกั๊กให้กับลูลูก่อน แต่สิ่งที่เขาทำคือพาลูลูขึ้นไปบนรถ และซิ่งหนีไปเลย ในท้ายที่สุดแล้ว แจ็คสันก็มีความกล้าในการไปเคาะประตูหน้าบ้านเพื่อน เขาดีขึ้นมาก และสามารถไปเยี่ยมลูกสาวของตัวเองได้ อีกทั้งตัวเขายังได้รับเลี้ยงลูลูอย่างถูกกฎหมาย โดยมีผู้กองคอยเชียร์ช่วยทำให้ทหารตกอับ และหมาปลดประจำการได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งหมดนี่คือด็อกเพื่อนกันพันห้าว หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ